นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ สุวรรณหังสชาดก ชาดกว่าด้วยความโลภ ครั้งหนึ่งในพุทธกาลสมัย ณ พระเชตวันในนครสาวัตถี ต้นตำนานแห่งนิทานความดีที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นชาดกตามลักษณะธรรมอันปรากฏขึ้น กาลครั้งนั้นก็เช่นกัน พระพุทธศาสดาทรงตรัสพระธรรมคำสอนในข้อความโลภขึ้น อรรถกถานั้นมีต้นเหตุจากบรรดาเหล่าภิกษุณีแห่งพระเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ได้กระทำสิ่งไม่ดีงามคือความโลภนั่นเอง เหล่าภิกษุณีดังกล่าวมีถูลนันทาเถรีเป็นหัวหน้าคอยควบคุมดูแลเหล่าภิกษุณีให้อยู่ในวินัยสงฆ์อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติไว้
นี่ก็ถึงเวลาที่ต้องออกบิณฑบาตแล้ว เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว พวกท่านตามเราออกมาเถิด
พระภิกษุณีต่างมีวัดปฏิบัติงดงามเป็นอันดี หน้าที่หนึ่งซึ่งกลุ่มของพระถูลนันทาเถรีปวารณาไว้คือ บิณฑบาตกระเทียมเพื่อประกอบในภัตตาหารบ้าง เป็นโอสถบ้างตามวาระ
บิณฑบาตทางนี้ด้วยครับ
เจริญพรโยม
เร็วๆเข้าสิพระภิกษุณีมาโน่นแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันบิณฑบาตนะ
ข้าก็รีบสุดๆแล้วเนี่ย
ครั้นต่อมาได้มีอุบาสกผู้ค้ากระเทียมในนครสาวัตถีได้กราบปวารณาถวายกระเทียมแก่ภิกษุณีสงฆ์เพื่อมิให้ลำบากไปเที่ยวบิณฑบาต
กระผมนำกระเทียมจำนวนมากมาถวายพระแม่เจ้าขอรับ
เจริญพรโยม ขอให้ท่านทำมาค้าขายสะดวก สำเร็จดังใจนึกนะท่าน
สาธุ
อุบาสกผู้ปวารณากระเทียมยังได้สั่งคนดูแลโรงเรือนเก็บสินค้านี้ให้ถวายแก่ภิกษุณีไปทุกๆครั้ง ครั้งละสองถึงสามห่อ หากมีเถรีเหล่านี้มาหา ครั้งหนึ่งทางราชการมีงานฉลอง กระเทียมที่ร้านรวมถึงส่วนที่เก็บตุนไว้ของพ่อค้าใจบุญผู้นี้ได้ถูกกว้านซื้อไปหมด
กระผมต้องขออภัยพระแม่เจ้าด้วยนะครับ กระเทียมที่ร้านน่ะได้ถูกซื้อไปหมดไม่มีเหลืออยู่เลยนะครับ
ถ้าเช่นนั้นควรทำเช่นไรดี วันนี้บิณฑบาตมาก็ได้น้อยมาก กลัวไม่พอสำหรับทำโอสถ
พระแม่เจ้านำบริวารไปที่ไร่เถิด เรายังมีกระเทียมกักตุนอยู่ที่ไร่ไม่น้อยขอรับ
ได้สิ ขอบใจท่านมาก
นิมนต์พระเถรีที่ไร่กระเทียม กระผมจะนำทางไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ไม่นานเหล่าภิกษุณีก็ถึงที่เก็บกระเทียมภายในไร่ของอุบาสกซึ่งออกปากถวายไว้แล้ว เหล่าภิกษุณีจึงทำการขนเอากระเทียมเหล่านั้นกลับวิหารเชตวันอย่างมากมายไม่รู้จักประมาณ
ช่วยกันขนกลับไปเยอะๆเถิด พักนี้ชาวบ้านออกมาใส่บาตรกระเทียมกันน้อยเหลือเกิน ขนไปเยอะๆ เราจะได้มีพอทำโอสถได้หลายเดือน
หัวงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ พระแม่เจ้า
เฮ้ย ท่านพระภิกษุณีจะขนไปทำยาหรือเอาไปขายน่ะนั่นน่ะเยอะขนาดนั้น
พฤติกรรมอันโลภมากนั้นไม่สมควรทำ เมื่อคนเฝ้าไร่พากันตำหนิ เหล่าสงฆ์ในพระวิหารก็พลอยอับอายและโกรธเคือง
กว่าพวกผมจะเก็บกระเทียมพวกนั้นจากไร่มาหมดก็สองสามอาทิตย์อะเหล่าภิกษุณีมาบิณฑบาตวันเดียวขนไปหมดเลยนะท่าน
การกระทำเช่นนั้นไม่เหมาะเลย เราจะนำความไปกราบทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครั้นเหล่าภิกษุกราบทูลความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสตำหนิภิกษุณีทูลนันทา ในครั้งนั้นพระองค์ทรงเปิดสังฆสภาเพื่อแสดงธรรมที่เหมาะแก่การโปรดภิกษุณีโลภมากไว้ในการนั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มีความปรารถนาไม่รู้จักพอนั้นไม่อาจกระทำให้ลาภผลของตนยั่งยืนได้ มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุณีทูลนันทามีความโลภเป็นใหญ่ แม้ในอดีตชาติเธอก็เคยผิดพลั้งเพราะโลภมากมาแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสาธกความโลภนั้นด้วยชาดกสุวรรณหังสะดังนี้ ย้อนกาลเวลาไปยังพุทธสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน พระโพธิสัตว์จุติขึ้นในครอบครัวพราหมณ์สกุลหนึ่ง เมื่อเติบโตเป็นหนุ่มก็ได้รับการตกแต่งให้วิวากับสตรีอันมีชาติตระกูลสมควรกัน เมื่อแต่งงานออกเรือนแล้วก็เป็นครอบครัวพราหมณ์อยู่ในจารีตแห่งวรรณะและมีทรัพย์พอกินอยู่ได้ไม่ขัดสน ทั้งสองมีบุตรหญิงด้วยกันสามคน
ลูกสาวของเราทั้งสามคน นับวันก็เติบโตเป็นสาวกันหมดแล้วนะพี่
เจ้าต้องหมั่นสอนให้ลูกๆทำงานบ้านงานเรือนอย่าให้บกพร่องออกเรือนไปจะได้ไม่ขายหน้าเขา
ธิดาทั้งสามชื่อนันทา นันทวดี และสุนันทา ยิ่งวันก็ยิ่งเจริญวัย ในขณะที่บิดามารดาเริ่มร่วงโรยสู่วัยชรา อันเป็นธรรมดาของโลก
มาทานข้าวทานปลากันได้แล้วล่ะลูกๆ วันนี้แม่สั่งให้คนทำของโปรดของพวกเจ้าทั้งนั้นเลยนะ
มีอาหารอ่อนๆให้พี่บ้างไหม พักเนี้ยท้องมันไม่ค่อยย่อยเลย
ท่านพ่อแก่แล้วฟันไม่แข็งแรงมากกว่ามั้งคะ ต้องทานอาหารอ่อนๆ
เออลูกคนนี้นี่ช่างแซวพ่อจริงๆ
ในที่สุดเทวทูตองค์ที่สี่ที่ชื่อมรณะก็นำความตายมาสู่ครอบครัว พราหมณ์ผู้หาเลี้ยงภรรยาและบุตรสาวก็ถึงแก่กรรมลงในวันหนึ่ง
ท่านพี่จากไปแล้ว แล้วน้องจะเลี้ยงลูกต่อไปยังไง
พราหมณ์นั้นครั้นถึงกาละแก่ชีวิตลงแล้วก็ไปเกิดเป็นหงส์ทองในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ในกำเนิดใหม่หงส์ทองมีญาณระลึกชาติได้เพราะมีอานิสงส์ของพระโพธิสัตว์ ครั้นเติบโตได้เต็มวัยสรีระก็เต็มไปด้วยขนทองคำงดงามยิ่งจึงทำสมาธิอนุสติญาณสู่กาลอดีตเมื่อยังเป็นมนุษย์ด้วยความใคร่รู้
อืมก่อนนี้เราอยู่ในวรรณะพราหมณ์หรือเนี่ยมีภรรยาและมีบุตรหญิง โอ้ แล้วตอนนี้พวกนางไม่ได้สุขดังเก่าเพราะขาดคนเลี้ยงดูช่างน่าสงสารจริงๆ
ในญาณสมาธินั้นนำความสงสารบังเกิดแก่สุวรรณหงส์อย่างยิ่ง ความเป็นจริงที่บุตรีและนางพราหมณ์ประสบอยู่คือการมีชีวิตอยู่เพื่อรับจ้างทำงานหนักให้ผู้อื่นสุขสบาย
เออเอยหนักจัง
ไหวหรือเปล่าท่านแม่
ทำไม ทำไมท่านพี่ต้องทิ้งพวกเราไปด้วย ถ้าพ่อเจ้ายังอยู่ พวกเราก็คงไม่ลำบากกันอย่างนี้
พญาหงส์เมื่อทราบทุกสิ่งแจ้งจากญาณแล้วก็เร่งบินมาสู่ครอบครัวเดิมของตนเพื่อช่วยเหลือให้สุขสบาย
ว้าว หงส์ หงส์ทองคำ
ไหนพี่ อุ๊ย ใช่จริงๆด้วย หงทอง โอ้โห เหลืองอร่ามไปทั้งตัวเลย
มาจากไหนกันเนี่ย จับไว้เร็วลูกๆ
จะดีเหรอท่านแม่ เป็นพญาหงส์เชียวนะ จะยอมให้เราจับง่ายๆเหรอ
ช้าก่อนเถอะลูกเอ๋ย เรานี้คือบิดาของเจ้ามาเกิดในร่างทองคำนี้ ลูกเอ๋ย จากนี้ไปจงนำขนทองคำนี้ไปเลี้ยงชีวิตอยู่กินกันให้สุขสบายเถิด
พญาหงส์ทองสลัดขนไว้ให้แล้วอำลาจากไป
อุ๊ย ขนทองคำ งานนี้รวยแล้วเรา
ท่านพ่อคงเป็นห่วงพวกเรามาก เกิดใหม่แล้วยังกลับมาช่วยเหลือพวกเราอีก
มีขนทองของท่านพ่อ พวกเราก็สบายกันแล้วสิพี่
ใช่จ้ะ พวกเราไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเคยแล้ว ขอบคุณท่านพ่อจริงๆ
ไม่นานต่อมาฐานะของพราหมณ์และลูกๆก็ดีขึ้นมาก พญาหงส์ทองก็ยังแวะมาสลัดขนไว้ให้เป็นระยะมิได้ทอดทิ้งแต่อย่างใด
สองสามขนคงจะพอนะ พวกเจ้าสุขสบายกันแล้ว เราก็สบายใจ
วันหนึ่งด้วยความปรารถนาไม่รู้จักพอ นางพราหมณ์กลับคิดร้ายต่อผู้มีพระคุณ คิดแผนร้ายขึ้นมาแผนหนึ่ง
ลูกๆ เชื่อแม่เถอะ หากวันหนึ่งพญาหงส์ไม่กลับมาอีก พวกเราจะทำกันยังไง คราวเนี้ยหากเขาบินมาหาเราต้องจับตัวถอนขนเอาไว้ให้หมด เราจะรวยกันใหญ่
จะดีเหรอท่านแม่ ท่านพ่ออุตส่าห์ช่วยเราไว้นะ
นั่นน่ะสิ ข้าไม่ทำตามที่ท่านแม่บอกหรอก สงสารท่านพ่อ
พวกข้าเชื่อว่าท่านพ่อหรือพญาหงส์ไม่ทิ้งพวกเราไปหรอก ท่านแม่อย่าทำอย่างนี้เลย ท่านพ่ออุตส่าห์เป็นห่วงเรานะ
เมื่อบุตรสาวไม่เห็นด้วยกับแผนการร้ายของนางพราหมณ์ นางพราหมณ์จึงวางกลหลอกพญาหงส์แล้วจับมาจัดการถอนขนทองคำด้วยตัวคนเดียว
นี่ไง
โอ้ย
ไม่มีใครช่วยทำเองก็ได้
โอ้ โอ้
อย่าดิ้นสิท่านพี่
โอ้ย
ท่านน่าจะดีใจนะ
โอ้ โอ้ย
เจ็บตัวแค่นิดหน่อยแต่ลูกเมียสบายไปชาติหนึ่งนะ
โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย นางพราหมณ์โง่เอ๋ย เจ้าจะไม่ได้สิ่งใดจากเราอีกแล้ว
เราไม่เอาอะไรอีกแล้วล่ะ ขอขนเจ้าหมดเนื้อหมดตัวคราวนี้ก็พอ <laughs> บอกว่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวเจ็บ ข้าถอนขนลำบากรู้ไหม อยู่นิ่งๆ
โอ้ย
ท่านแม่ไม่น่าทำอย่างนี้เลย ท่านพ่ออุตส่าห์มาช่วยแท้ๆ
สงสารท่านพ่อจัง
ทำไมท่านแม่ถึงได้โลภมากเช่นนี้นะ
พริบตาขนทุกเส้นของพญาหงส์ก็ถูกถอนจนเจ็บแสบทรมานไปทั่วร่าง แต่ด้วยพระโพธิสัตว์มิได้สมัครใจมอบให้ขนทุกเส้นที่ถอนมาจึงกลายเป็นขนนกหงส์ธรรมดาธรรมดา นางพราหมณ์โกรธมากจึงจับพญาหงส์ใส่ตุ่มขังไว้รอขนชุดใหม่ในฤดูกาลหน้า
โอ้ยโอ้ยเจ็บแสบไปทั้งตัว เมื่อเจ้าไม่สำนึกบุญคุณของเรา เกิดความโลภขนาดนี้ เราก็จะไม่ขอช่วยเจ้าอีกโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ด้วยบุญญาบารมีพระโพธิสัตว์เพียงไม่กี่วันขนทองชุดใหม่ก็งอกขึ้นเต็มตัวและบัดนั้นเองพญาหงส์ก็บินหนีไปยังที่อยู่ตน ตั้งแต่นั้นมานางพราหมณ์กับลูกๆก็มิได้พบกับตัวหงส์ทองอีกเลย พระพุทธองค์ตรัสชาดกจบแล้วทรงตรัสคาถานี้ความว่า คนได้สิ่งใดควรยินดีด้วยสิ่งนั้นเพราะความโลภเกินประมาณชั่วนักนางพราหมณ์จับพญาหงส์เสียแล้วจึงเสื่อมจากทอง ในพุทธกาลครั้งนั้นนางพราหมณ์กำเนิดเป็นภิกษุณีทูลนันทา ธิดาทั้งสามกำเนิดเป็นเหล่าภิกษุณีบริวาร พญาหงส์ทองเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า คาถาประจำชาดก ยังลัทธังเตนะตุตทัพพังอติโลโภหิปาปโกหังสราชังคะเหตวานะสุวรรณาปริหายติ บุคคลได้สิ่งใดควรยินดีด้วยสิ่งนั้นเพราะความโลภเกินประมาณชั่วนักนางพราหมณ์จับพญาหงส์เสียแล้วจึงเสื่อมจากทอง